สวัสดีครับวันนี้ผมเฟิร์สครับจากรายการ The Peak Review ครับวันนี้ครับผมจะมารีวิวนะครับเจ้าตัวเลนส์ตัวนี้เลยครับ Sony FE นะครับ20 mm f1.8 G ครับซึ่งต้องบอกนะครับว่าตัวนี้เป็นเลนส์ที่ค่อนข้างจะนิยมพอสมควรนะครับเพราะว่ามีระยะนะครับที่กว้างกำลังดีนะครับมีความคมนะครับที่ไม่แพ้ใครมีค่ารูรับแสงนะครับที่กว้างแล้วก็มีราคานะครับที่สามารถจับต้องได้ครับโดยผมต้องบอกก่อนนะครับว่าเลนส์ตัวนี้นะครับก็เป็นเลนส์ที่มีความสามารถโหดนะครับในราคาที่ประมาณ 30,000 บาทเท่านั้นจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันครับเรามาพูดถึงสเปคคร่าวๆนะครับของเจ้าตัว Sony FE 20 mm f1.8 G ตัวนี้กันก่อนครับตัวนี้นะครับมาพร้อมกับชิ้นเลนส์ Advanced Aspherical ครับทั้งหมด 2 ชิ้น แล้วก็มาพร้อมกับชิ้นเลนส์ ED นะครับทั้งหมด 3 ชิ้นทำให้ตัวนี้นะครับแม้ว่าตัวจะเล็กแค่นี้ครับแต่ชิ้นเลนส์พิเศษนะครับมันมีถึง 5 ชิ้นเลยทีเดียวทำให้คุณภาพนะครับของเจ้าตัวนี้มันดีมากๆ นอกจากนี้นะครับตัวนี้นะครับยังโฟกัสนะครับด้วยระบบ XD Motor ครับระยะโฟกัสใกล้สุดนะครับเมื่อคุณใช้ในระบบ Auto Focus จะอยู่ที่ 19 เซนติเมตรส่วนถ้าคุณใช้ในระบบ Manual Focus ครับมันจะอยู่ที่ 18 เซนติเมตรนอกจากนี้นะครับตัว body ยังรองรับนะครับการละอองน้ำละอองฝุ่นแล้วก็น้ำหนักตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ 373 กรัมครับก็ถือว่าเป็นเลนส์นะครับที่ไม่ได้หนักมากครับแล้วก็ถือว่าเบาเลยทีเดียวครับสำหรับ body นะครับของเจ้าตัวเลนส์ Sony FE 20 mm f1.8 G ตัวนี้นะครับก็มีความนะครับ body คล้ายๆเลนส์กับพวก GM นะครับตรงนี้นะครับก็สามารถนะครับปรับนะครับเจ้าตัวค่ารูรับแสงได้นะครับมีปุ่มนะครับ focus hold นะครับแล้วก็มีการปรับตรงนี้นะครับก็คือการคลิกนะครับเป็นการนะครับปรับนะครับเสียงนะครับของพวกรูรับแสงตัวนี้นะครับแล้วก็ body ตัวนี้นะครับมีการละอองน้ำละอองฝุ่นเนาะส่วนฟิลเตอร์ตัวนี้นะครับใช้ที่ขนาด 67 มิลนะครับก็ไม่ใช่ขนาดนะครับที่ใหญ่มากนะครับแล้วก็ body นะครับของเจ้าตัว Sony FE 20 mm f1.8 G ตัวนี้นะครับก็จะประมาณนี้ครับ ตอนนี้นะครับก็กำลังเดินทางไปนะครับตัวเขา300 ยอดนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าวันนี้นะครับเราจะถ่ายดาวได้หรือไม่นะครับกับเจ้าตัวเลนส์ 20 mm f1.8 G ครับ ตอนนี้นะครับผมก็ 20 1.8 นะครับมาถ่ายดาวนะครับ ซึ่งผมเก็บแต่ตั้งผมละ แต่ผมมาได้รูปเรียบร้อยแล้วนะครับนี่
เดี๋ยวตรงนี้ยัง
ซึ่งเดี๋ยวอันเนี้ยด้วยความที่วันนี้นะครับ มันมีเขาเรียกว่าอะไรอะ เมฆค่อนข้างเยอะฝุ่นค่อนข้างจะเยอะนะครับทำให้เดี๋ยวเราต้องเอาไปดึงต่อเนาะใน เจ้าตัวโปรแกรมนะครับ อันนี้ก็พี่คนหนึ่งที่มาด้วย แล้วก็น้าป๊อปนะครับอัลฟาขับเย ก็นี่ครับรูปที่เราได้กันวันนี้ ซึ่งคิดว่า ตอนนี้ตี 3แล้วน่าจะจบกันแล้วนะครับ เรามาพูดถึงภาพนิ่งกันก่อนนะครับ เรื่องแรกนะครับที่ผมอยากจะพูดถึงครับก็คือเรื่องของความคมตัวนี้ครับ ถ้าเราไปดูความคมนะครับของเจ้าตัวนี้เวลาเราใช้งานจริงเนาะเวลาเราใช้งานจริงครับเวลาคุณเปิด f1.8 นะครับมันมีความคมแบบคมมากๆ แต่มันก็ยังมีความ soft นะครับแบบเล็กๆ มันดูย้อนแย้งเนาะแต่มันแบบนั้นคือมันไม่ได้คมแบบคมจัดแบบสุดๆอะมันก็จะมีความ soft นะครับตามภาษาเลนส์ที่ มีคุณภาพที่ดีครับ โดยปกติแล้วเลนส์ที่เปิด f9 ที่สุดมันก็ไม่ใช่ f นะครับที่คมที่สุดอยู่แล้ว ถ้าคุณต้องการเลนส์ที่แบบคมมากๆนะครับ เพียงแค่คุณนะครับเปิดประมาณ f 2.5 นะครับก็ค่อนข้างจะโอเคแล้ว f 2.8 f4 f 5.6 ก็คือคมมากๆครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับเลนส์ตัวนี้ยังรองรับนะครับการทำงานนะครับบนกล้อง High Resolution ครับอย่าง A7R Series นะครับ R3 นะครับที่เป็น 42 ล้าน หรือว่าจะเป็น R4 นะครับที่เป็น 61 ล้านเลนส์ตัวนี้ครับต้องบอกว่ารองรับได้แบบดีมากๆเลยนะครับมาพูดถึงการถ่ายภาพ landscape นะครับจากเจ้าตัว Sony FE 20mm f1.8G ตัวนี้กันบ้างครับ ตัวนี้ต้องบอกนะครับว่าเป็นเลนส์ที่มี distortion นะครับค่อนข้างจะน้อยครับไม่เยอะเลย Chroma noise ต่างๆนะครับก็ไม่ได้ออกมาเยอะครับ ยกเว้นคุณใช้กับพวก Sony A7R Mark IV มันอาจจะเจอได้ง่ายขึ้น แต่โดยรวมๆแล้วครับ ถ้าคุณใช้กล้องทั่วไป A73 A7 Mark IV นะครับในการถ่ายงานวิดีโอ ตัวนี้ครับด้าน Chroma Noise นะครับไม่ต้องเป็นกังวลเลย แต่ถ้าใช้ High Resolution แล้วก็ต้องมีการลาก speed นานๆ ก็อาจจะต้องระวังเรื่องนี้นิดนึง แต่ต้องถือว่าเป็นเลนส์ที่มี chroma noise นะครับได้น้อยมากๆเลย แล้วก็ด้าน C CA ตัวนี้ถือว่าทำได้ค่อนข้างจะดีมากๆครับ ต่อไปนะครับเรามาพูดถึงการถ่ายคนนะครับกับเจ้าตัว Sony FE 20mm f2.8G ตัวนี้นะครับสำหรับช่วงเลนส์ 20 มิลนะครับในการถ่ายคนนะครับก็ต้องบอกว่าในการใช้งานจริงครับเราคงไม่ได้แบบเฮ้ยถอยห่างนะครับจากแบบไกลๆนะครับมันก็จะมีความใกล้ชิดนะครับพอสมควรเพราะว่าตัวเลนส์นะครับค่อนข้างจะมีความกว้างครับแล้วก็ถ้าเราถอยนะครับแล้วก็ เวลาเราหามุมที่อาจจะไม่ได้ดีมาก มันอาจจะทำให้ตัวแบบนะครับบวมได้นะครับ ก็จะทำให้อ้วนขึ้นเนาะอันนี้ก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับ ก็ลองตัวแบบนะครับอยู่กลางรูปภาพนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับ ถ้าอยากยาวอาจจะแบบยืดคงยืดขาเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็จะช่วยนะครับในสัดส่วนต่างๆนะครับทำได้ค่อนข้างจะยืดยาวนะครับ แล้วก็ดูตัวสูงขึ้นครับสำหรับเจ้าตัวเลนส์ FE 20 ตัวนี้เนาะส่วนเรื่องความเบลอนะครับถามว่าด้วยความ 20 มิล f 1.8 ครับถามว่า 1.8 มันเบลอสะใจไหมมันอาจจะไม่ได้สะใจนะครับแต่มันก็เบลอนะครับแบบเป็นกิมมิคได้ก็ถามว่าถ้าคุณต้องการเลนส์ที่แบบไปถ่ายแบบหลังเบลอชัดๆนะครับตัวนี้อาจจะไม่ได้เหมาะ แต่ถ้าต้องการถ่ายทอดแบบเรื่องราวนะครับผมมองว่าตัวนี้ทำได้ดีมากๆเลยด้วยระบบโฟกัสของมันด้วยเนาะก็ทำให้สามารถใช้งานได้ค่อนข้างจะง่ายครับกับพวก RAF สีที่ได้ออกมาจากตัวนี้นะครับก็ต้องบอกว่ามันไม่ใช่เลนส์ที่มีสีที่โดดเด่นอะไรครับว่าเฮ้ยเราจะดูเลนส์ตัวนี้แล้วคุณจะรู้เลยว่ามันคือตัวนี้ แต่มันเป็นเลนส์นะครับที่มีความคมนะครับพอสมควรเลยมี contrast มีอะไรแบบเหมือนการถ่ายภาพแบบปกติครับซึ่งตัวเนี้ยก็ถือว่ารับได้นะครับราคานี้ครับ ส่วนถ้าใครนะครับรู้สึกว่าเฮ้ยอยากได้เลนส์ตัวนี้นะครับไปใช้นะครับในพวกงานวิดีโอครับก็ต้องบอกว่าตัวนี้ครับเป็นเลนส์ที่โคตรเหมาะเลยครับเพราะว่าตัวนี้นะครับโฟกัสนะครับด้วยระบบ XD Motor เนาะทำให้สามารถโฟกัสนะครับได้ค่อนข้างจะรวดเร็วมากๆ แล้วก็ทันใจมากๆเลย อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับของเจ้าตัว 20 mm f1.8G ตัวนี้ ส่วนระยะนะครับถ้าถามผมผมมองว่าพอมัน crop ล่าง crop บนอะไรพวกนี้ครับมันค่อนข้างมี feel แบบ 24 มิลพอสมควรเลยทำให้ ผมนะครับค่อนข้างจะรักเจ้าตัว 20 mm f1.8 G ตัวนี้ในการถ่ายวิดีโอนะครับพอสมควร รวมถึงหลายๆคนนะครับก็เอาตัวนี้ไปถ่าย vlog กันแบบสนุกสนานใส่กับพวก Sony 7C นะครับต้องบอกว่าตัวเนี้ยก็ถือว่าเป็นเลนส์ตัวหนึ่งที่แบบอย่างที่บอกไปครับมันเป็นเลนส์ตัวหนึ่งที่เหมาะกับงานวิดีโอมากๆครับสำหรับเลนส์ตัวนี้นะครับสรุปแล้วผมคงไม่ได้พูดอะไรมากนะครับแต่ถ้าให้ผมแบบพูดข้อดีข้อสรุปของมันจริงๆอ่ะผมมองว่ามันเหมาะกับคนที่ต้องการถ่ายวิดีโอนะครับที่ต้องการช็อตประมาณนี้อยู่แล้ว แล้วก็ตัวนี้มันสามารถทำงานได้ดีนะครับทั้งในเรื่องของส่วน flare ทั้งส่วนโฟกัสอะไรพวกเนี้ยตัวเนี้ยมันทำได้ดีมากๆ หรือถ้าคุณสายถ่ายภาพนิ่งคุณสายนะครับถ่ายดาวตัวเนี้ยก็เป็นเลนส์นะครับที่มีราคาไม่ได้สูงมากน่าใช้มากๆ แล้วก็น้ำหนักเบามากๆเลยนะครับเมื่อเทียบกับคู่แข่งเนาะทำให้เลนส์ตัวเนี้ยมันนับว่าเป็นเลนส์หนึ่งในดวงใจของผมนะครับที่ผมได้ลองใช้แล้วแบบเฮ้ยผมอยากซื้อมาใช้นะครับหลังจากที่ผมได้รีวิวครับก็ใครนะครับที่ถ่ายวิดีโอถ่าย landscape อะไรพวกเนี้ยถ่ายดาวอ่ะถ่ายดาวนี่เหมาะมากๆเลยสำหรับเจ้าตัว 20 1.8G ตัวเนี้ยแล้วก็ที่สำคัญนะครับได้ f1.8 ด้วยซึ่งเหมาะกับการถ่ายดาวนะครับมากๆเลย ก็ถือว่านับนะครับเป็นเลนส์ที่ตอบโจทย์การใช้งานค่อนข้างอเนกประสงค์พอสมควรครับส่วนราคาตัวนี้นะครับ FE 20 mm f1.8G ตัวนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 31,990 บาท ก็จะมีช่วงโปรโมชั่นนะครับในลักษณะที่ 20,000 ปลายๆนะครับเรื่อยๆครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อนะครับไว้ให้ที่ด้านล่างครับแล้วก็คิดว่านะครับหลายๆคนนะครับก็น่าจะมีคำถามครับว่าเฮ้ยซื้อเลนส์เจ้าตัวนี้นะครับหรือว่าซื้อ 24 GMD สำหรับผมแล้วนะครับถ้าคุณเป็นคนที่ชอบถ่ายดาวนะครับถ่ายพวกวิดีโอเป็นหลักอ่ะผมชอบตัวนี้มากกว่านะสำหรับงานพวกนั้น แต่สำหรับใครนะครับที่ต้องการถ่ายในลักษณะว่าแบบเฮ้ยถ่ายทั่วไปอะไรพวกเนี้ยผมมองว่า 24 GM ก็ยังมีความน่าสนใจนะครับที่มากกว่าเจ้าตัวนี้ครับส่วนเจ้าตัวคู่แข่งนะครับเจ้าตัว Sigma นะครับ 20 mm f2 นะครับก็รุ่นใหม่เนาะก็ถือว่าเป็นคู่แข่งตัวเนี้ยจะเป็นยังไงนะครับซึ่งถ้าผมมีโอกาสนะครับได้ลองเจ้าตัวนั้นนะครับก็อาจจะมีการ compare เล็กๆน้อยๆนะครับถ้าผมได้มานะก็เดี๋ยวรอชมกันครับก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่หลายๆคนนะครับอาจจะเจอครับด้วยความที่ตัวนี้มันเป็นการโฟกัสนะครับด้วยโฟกัสมอเตอร์แบบแม่เหล็กทำให้เวลาคุณเขย่าครับเจ้าตัวนี้มันจะมีเสียงประมาณหนึ่งนะครับคุณนะครับไม่ต้องตกใจครับมันเป็นเรื่องปกตินะครับของเจ้าตัวเลนส์ตัวนี้ไม่ต้องเป็นกังวลอะไรไปว่าเฮ้ยมันพังหรือมันอะไรมันไม่ได้เป็นอะไรครับแต่ถ้าคุณเขย่าเยอะๆมันก็อาจจะเป็นครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อมูลนะครับที่อยากให้ทุกคนนะครับได้รับรู้ไว้เกี่ยวกับเจ้าตัวเลนส์ตัวนี้ครับสำหรับรีวิวนะครับเจ้าตัว Sony FE 20 mm f1.8G ตัวนี้นะครับก็น่าจะประมาณนี้ครับน่าจะเป็นทุกอย่างนะครับที่ผมจะพูดถึงเกี่ยวกับเจ้าตัวเลนส์ตัวนี้ครับใครนะครับที่มีคำถามอะไรนะครับเกี่ยวกับเจ้าตัว Sony FE 20 mm f1.8G ตัวนี้ก็สามารถมาพูดคุยครับแล้วก็สอบถามนะครับได้ที่คอมเมนต์ด้านใต้ครับส่วนวันนี้ครับผมเฟิร์สครับจากช่อง The Peak นะครับขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ